พระพุทธองค์เสวยพระชาติเกิดเป็นรุกขเทวดาอยู่ในป่า ครั้งนั้นมีราชสีห์และเสืออาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งในป่านั้น ซึ่งมีเจ้าจิ้งจอกตัวหนึ่งไปอยู่ปรนนิบัติราชสีห์และเสือ โดยได้อาศัยกินอาหารที่เหลือจากสัตว์ทั้งสอง จนมีร่างกายอ้วน ต่อมาเจ้าสุนัขจิ้งจอกมีจิตที่คิดไม่ดี มันจึงอยากกินเนื้อของสัตว์ทั้งสองบ้าง ด้วยเห็นว่าเนื้อสัตว์สารพัดก็เคยกินแล้ว เหลือแต่เนื้อราชสีห์กับเนื้อเสือเท่านั้นที่ยังไม่ได้ลิ้มลอง มันนึกว่าเนื้อของสัตว์ทั้งสองคงจะอร่อย วันหนึ่งมันจึงเข้าไปหาพญาราชสีห์แล้วพูดใส่ความว่า
นายขอรับ นายเสือโคร่งพูดถึงนายว่า สีหน้า ลักษณะท่าทาง กำลัง และความกล้าของเจ้านายไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของนายเสือโคร่งขอรับ
ราชสีห์ได้ฟังก็กล่าวว่า เจ้าจงกลับไปเสียเถิด ข้าไม่เชื่อเสือโคร่งเพื่อนของข้าจะพูดอย่างนี้ ครั้นสุนัขจิ้งจอกได้ไป
ไปปรนนิบัติเสือโคร่งก็พูดใส่ร้าย
พญาราชสีห์อย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งพญาราชสีห์เตือนเสือโคร่งโดยกล่าวว่า
คนที่เชื่อผู้อื่นมากกว่ามิตรของตนจะทำให้เสียมิตร
เมื่อได้ฟังพญาราชสีห์ก็พูดพญาเสือโคร่งก็กล่าวขอโทษ
พญาราชสีห์
พญาราชสีห์ก็ยินดียกโทษให้พญาเสือโคร่ง เมื่อเจ้าสุนัขจิ้งจอกเห็นเรื่องผิดแผนก็รู้สึกเสียหน้าและละอายใจยิ่งนัก จึงหลบไปอยู่ที่อื่น พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า
การส่อเสียดหรือการพูดยุยงทำให้คนแตกแยกกันนั้น ย่อมทำให้คนอื่นรังเกียจและไม่มีใครอยากคบด้วย
คติธรรมของเรื่องนี้คือ มิตรแท้ย่อมมีความไว้วางใจในมิตร ไม่แตกแยกกันด้วยคำพูดยุยงของผู้อื่น และผู้ที่ชอบพูดจาส่อเสียดยุยง ย่อมถูกรังเกียจและไม่มีใครอยากคบด้วย พวกเราก็ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ